Hi Leha, welcome to my channel. We're gonna watch today, guys, a video from Thailand. This video mini confrontation moment. Cambodia soldiers invade the fence, claiming Thai border encroachment. Oh my god. Let's see if you guys not what about them, please comment down below and let's go.
ติดตามสถานการณ์กันมาแบบนี้นะร่วมเดือนใช้คำว่าเดือนได้แล้วนะคะเป็นแรมเดือนแต่ทีเนี้ยการยั่วยุแล้วก็ด้วยพฤติกรรมต่างๆของกัมพูชาเราจะเห็นอย่างต่อเนื่องอย่างล่าสุดพาไปดูหน่อยนะคะพฤติกรรมการยั่วยุเรื่องของรั้วลวดหนามหีบเพลงค่ะ
Oh my god. Okay. Wait, wait, wait. Sorry.
เดือนแต่ทีนี้สถานการณ์กันมาแบบนี้นะร่วมเดือนใช้คำว่าเดือนได้แล้วนะคะเป็นแรมเดือนแต่ทีเนี้ยการยั่วยุ
Okay.
แล้วก็ด้วยพฤติกรรมต่างๆของกัมพูชาเราจะเห็นอย่างต่อเนื่องอย่างล่าสุดพาไปดูหน่อยนะคะพฤติกรรมการยั่วยุเรื่องของรั้วลวดหนามหีบเพลงค่ะ
Hmm. Okay. No, what they're kinda crush. What is going on?
คุณผู้ชมค่ะเห็นภาพนี้มันคือเหตุการณ์ที่ทหารเขมรค่ะถืออาวุธเข้ามาในรั้วที่ไทยนำไปวางเป็นแนว
Wow, they are Thailand, they are Cambodian soldiers? Come on, really?
กั้นชายแดนซึ่งทหารเขมรเขาพยายามจะเจรจาให้ทหารไทยของเรารื้อ
Wow,
ลวดหนามออกซะ
that's real?
ครับ
คือพูดง่ายๆเขาพยายามจะบอกว่าไทยลุกนะ
Wow, I never expected that.
ซึ่งจริงๆไม่ใช่ค่ะจุดนี้มันคือฝั่งไทยคุณผู้ชมจุดบริเวณจุดผ่านแดนก็คือเขาเรียกจุดผ่อนปรน
ครับ
จุดผ่อนปรนการค้าบ้านท่าเส้นค่ะที่ตำบลแหลมกลัด
Oh my God.
อำเภอเมืองจังหวัดตราดแต่ทหารไทยเนี่ยของเราไม่ยอมแล้วก็ไล่ให้ทหารเขมรกลับไปซึ่งสื่อกัมพูชาเขาระบุนะคะว่ารัฐบาลกัมพูชาได้จัดชุดกำลังทหารในพื้นที่พระวิหารบันชัยมีชัยแล้วก็อุดรมีชัยนอกจากนี้ในพื้นที่ช่องอานม้าก็พบว่าทหารเขมรก็เข้ามากีดกันให้ทหารไทยออกจากพื้นที่ช่องอานม้าค่ะคุณผู้ชมแต่ทหารไทยเราไม่ยอมเพราะมันเขตเราอะเราก็ตั้งรั้วให้มันเป็นเขตเราถูกไหมทีนี้ก็ตักเตือนเขาว่าอย่ามายุ่งนอกจากนี้ยังพบว่าทหารกัมพูชามีการขนอาวุธประจำกายกันมาด้วยนะคะคุณผู้ชมจุดนี้
Wow. Okay. Wow.
สี่ห้า นายพยายามยั่วยุทหารไทย
Okay. Oh.
นี่คลิปทุกอย่างมันชัดเจนเราก็มีหลักฐานซึ่งในพื้นที่แนวชายแดนตอนนี้ชาวบ้านก็รู้นะคะว่ามีการอพยพออกจากพื้นที่ไปบางส่วนเนื่องจากว่ายังไม่ไว้ใจต่อสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแต่ทีเนี้ยเช้าวันนี้ความคืบเคลื่อนไหวเป็นยังไงบ้างทาง
Hmm. Okay.
ด้านของรัฐบาลนะคะ
Hmm.
คุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นคณะกรรมการสบทกค่ะบอกว่าตอนนี้นะคะสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาทั้งเจ็ดจังหวัดเป็นปกติค่ะ
Hmm.
โดยกองทัพไทยยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นทั้ง
All right.
สิบเอ็ด พื้นที่ แล้วก็วางรั้วลวดหนามอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาอธิปไตยไทยไม่ให้ใครมาลุกล้ำ วันนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศจะมีการนำคณะทูต
Mm.
จากสถานทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย สามสิบสี่ คนจาก สามสิบสี่ ประเทศ และผู้แทนองค์การระหว่างประเทศจำนวน
Okay.
สอง คน รวมทั้งสื่อมวลชนไทยและต่างประเทศกว่า ยี่สิบ สำนักข่าว และก็สื่อท้องถิ่นด้วย จะพาทั้งหมดนี้ลงพื้นที่ค่ะ ไปดูบรรยากาศจริงเลยที่จังหวัดอุบลราชธานีและที่ศรีสะเกษเพื่อสังเกตการการเก็บกู้ทุ่นระเบิด และก็ได้เห็นเกี่ยวกับสถานการณ์
Hmm.
การตรวจสอบความเสียหายของพื้นที่พลเรือน จากเหตุการณ์การปะทะที่ผ่านมา ส่วนสถานการณ์แนวชายแดนนะคะ เรื่องนี้เองศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองได้มีการเปิดเผยภาพรวมนะคะว่า ตอนนี้ก็ยังพบโดรนอยู่นะคะ
ครับ
Wow.
ยังพบโดรนหรือว่าอากาศยานไร้คนขับของฝ่ายตรงข้ามในพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ตรวจพบการอพยพของประชาชนกัมพูชาในพื้นที่อำเภอจอมกระสานจังหวัดพระวิหาร นอกจากนี้ยังตรวจพบแสงอินฟราเรด สิบ จุดกำลังเคลื่อนที่จากหลังเขาพนมประสิทธิโสขึ้นไปบนเขา ซึ่งห่างจากจุดตรวจนะคะประมาณ
Okay. Hmm.
หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร ซึ่งคาดว่ามีการเพิ่มกำลังจากฝั่งตรงข้ามนะคะ
Hmm.
คือเหมือนเขากำลังเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องอะคุณผู้ชม
Hmm.
ฝ่ายเรายังคงตรึงกำลังตามปกตินะคะที่ฐาน และเราก็เตรียมพร้อมและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเรายึดหลัก
Hmm. Okay.
ในข้อตกลง
Look at this. What is that?
หลังการประชุม จี บี ซี แต่ทีเนี้ยความเคลื่อนไหวต่างๆยังมี อยู่นะคะ
Oh my God.
ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะคะคุณผู้ชมไปดูที่สุรินทร์กันหน่อย เห็นบอกเลยว่าชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนยังไม่ไว้ใจสถานการณ์นะคะ
Interesting.
บางคนก็เตรียมข้าวเตรียมของพร้อมที่จะกลับมาที่ศูนย์อพยพ
Wow.
เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ยังห่วงนะคะว่าสถานการณ์จะไม่ปกติบอกเลยว่าเขายัง
What's wrote there, guys?
ไม่ไว้ใจทางกัมพูชานะคะ
On blank.
ครับ
พ่อค้าแม่ขายก็พยายามจะเอาสินค้ามาวางขายแต่คือทำไงอ่ะไม่มีคนมาซื้ออ่ะ
อืม
ยากแล้วอ่ะตอนนี้เงียบเหงาไปหมดเลย
ครับ
Interesting. Anyway, guys,
ตำแหน่ง
let's end. If you guys want more about them, guys, please comment down below and take your steps and bye.
ติดตาม